เอาละจังหวะนี้บวกกันโคตรนัว โอ้โห เก็บแท็กเพื่อนก่อน ขอแท็กเพื่อนหนีก่อน โอ้โห เพื่อนตายสองเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห กิ้งไป กิ้งไป กิ้งหลบ กิ้งไป กิ้งหลบ เอ้า มีใครมาแอบเติมยา แอบเติมยา อุ้ย อุ้ย นี่เนี่ย ไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้โห โคตรนัว โคตรนัว กี่ตี้กันวะเนี่ย เหมือนจะบวกกันอยู่ประมาณ สามสี่ตี้นะครับ โอ้โห นี่เนี่ย ชิการากิเหรอ นี่โดนไฟฟ้าไปสองคน ศพด้วย ซ้ำศพ ซ้ำศพอีกหนึ่ง ยังไง ขอซ้ำศพก่อน เอาละ เอาคิวก่อน ไอ้โมโม่ โมโม่ น้องโมโม่ กั้นสายฟ้าไว้ กั้นสายฟ้าไว้ มึงมาไม่ได้แน่นอน มึงมาไม่ได้แน่นอน โอ้ย อุ้ย มันมาได้ไงวะ อือหือ อื้อหือ โดนตี โดนตี โอ้โห เกาะเกือบหมดแล้ว กั้นสายฟ้าก่อนครับ มาดิ มาดิ กั้นสายฟ้าไว้ กั้นสายฟ้า โอ้โห มันวิ่งอ้อม มันวิ่งอ้อม กูตามกูเป็นลูกเลย โอ้โห ไปละ ไปแล้วเพื่อน โอ้โห ตรงนี้ก็บวกกัน นัว นัวจัด นัวจัด เก็บของเก็บยา ยังตามมาอีกเหรอ นี่ไฟฟ้าแสนโวลต์นี่ไง เอาจนตาย ห้าวดิ นี่ไงโมโม่ตามกูยับเลย ตายซะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม chincplay ก็จะมาแนะนำวิธีเล่นเจ้า KAMINARI นะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ก็แนะนำให้ดูให้จบคลิป เพราะว่าจะได้รับ trick ในแต่ละตาที่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ เรามาเริ่มกันที่ skill ก่อนเลยนะครับ แบบสั้นๆนะ skill หนึ่งก็จะเป็นการยิง damage ออกไปข้างหน้านะครับ ยิงสายฟ้าออกไปนะครับ ถ้าเกิดเรายิงไม่โดนศัตรูนะครับ จะกลายเป็นการวางลูกบอลสายฟ้าไว้ในอากาศนะครับ แล้วเราสามารถเชื่อมต่อกันเป็นเส้นแบบนี้ได้นะครับ เวลาศัตรูเดินผ่านก็จะทำให้ติด stun นะครับ ต่อไป skill ที่สองจะเป็นการสร้างโดมขึ้นมารอบตัวนะครับ ใครที่อยู่ในโดมก็จะโดน damage รุนแรงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้จนหมดเครื่องจะดับนะครับ ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ระยะเวลาหนึ่งนะฮะ อันนี้ต้องดูดีๆเลยนะครับ อย่าใช้ให้หมดนะ ต่อไป skill สามจะเป็นการเคลือบสายฟ้าไว้ที่ตัวแล้วก็พุ่งไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ถ้าเกิดเราพุ่งผ่านศัตรูก็จะทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูคนนั้นติดสถานะช็อตนะครับ ต่อไป Special Action หรือปุ่ม อาร์ นะครับ ถ้าเกิดเรากดใช้แล้วมีศัตรูมาสัมผัสถูกตัวเราก็จะติดสถานะช็อตนะครับ ดังนั้น combo ของตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็เป็นการพุ่ง skill สามไปนะครับ แล้วก็กด skill สองนะฮะ นี่นะครับ ก็รุนแรงมากนะฮะ combo นี้ และ KAMINARI นะครับ ก็จัดว่าเป็นฮีโร่ที่ตีระยะใกล้ถึงกลางนะครับ อย่าไปสู้ระยะไกลกับพวกบาคุโกพวกเดกุนะครับ ถ้าเจอพวกนั้นก็แนะนำให้หาวิธีเข้าถึงตัวให้ได้นะครับ แล้วก็จัดการนะฮะ เอาล่ะ มาเริ่มดู gameplay กันเลยนะครับ เกมที่หนึ่งนะฮะ จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะโดนนะครับ เราก็รีบวิ่งมาช่วยนะฮะ ก็เป็นอุรารากะกับชิการากินะครับ โอ้โห สายฟ้าโดนอีกช็อตแงงแงงแงงแล้วก็ skill สามพุ่งต่อแล้วก็ skill สองนะครับ เห็นไหม combo down ไปสองคนเลยครับ อ่า มาถึงก็ได้ kill ก่อนเลยครับ แล้วเหมือนเพื่อนเราจะโดนอีดะซ้อมอยู่นะครับ เราก็นี่ไงพุ่งเข้าไป down นะครับ เรียบร้อยตีหมดตีสามคน ต่อไปจังหวะนี้กำลังจะวิ่งเข้าไซโคนแต่ว่าเจอดาบิออกมาจากไหนไม่รู้นี่ไง skill ช็อตไปดิ skill สามช็อตแล้วก็สองต่อนะครับ combo เดิมเรียบร้อยโคตรแรงโคตรแรง down นะครับเหมือนจะมีเพื่อนเราช่วยยิงหนึ่งนัดสุดท้ายนะครับ down เลย และด้วยความห้าวของเรานะครับจังหวะนี้เราก็เคลือบสายฟ้าไว้ที่ตัวนะครับ special action นะฮะแล้วก็พุ่งมาไม่โดนด้วยโอ้วืดนะครับโอ้โหอีดามาเตะนะครับนี่อีดาติดช็อตนะครับแล้วก็เราก็ช็อตต่อไปดีนี่อีดามาเตะเราทำให้ติด special action ของเรานะครับติดช็อตไปดิแล้วเราก็กั้นนะครับ กั้นสายฟ้าโอ้โหมันทะลุมาเลยกั้นสายฟ้าไว้โอ้โหมันเตะเราไกลเกิน skill สามหนีออกมาก่อนนะครับอ่าเติมยาก่อน และตอนนี้ก็เหลือสามตี้สุดท้ายนะครับยังไงเหมือนจะเจอคนแล้วนะครับอีดะเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีดะเจ้าเก่าเจ้าเดิมโอ้ยิงยากนะครับยิงอีดะยากแล้วก็วางไว้ที่พื้นเชื่อมาดิเดินมาดิเดินมาดิวงบีบไปที่อื่นนะครับแล้วก็วิ่งตามไปโอ้ติดติดติด โอ้โหโอ้โดนแช่แข็งอีกโดนแช่แข็งอีกไอโทโดยังไงโทโดโลกิ โอเคเราเนียนเติมยาให้เพื่อนก่อนปั๊มเกาะนะครับปั๊มเกาะใหญ่นะครับตอนนี้ตัดสินใจปั๊มเกาะใหญ่ให้เพื่อนนะครับเพราะเพื่อนโบกอยู่มับก็ให้โอเคปั๊มเกาะใหญ่แล้วก็สามอ้าวโอ้โหไอ้กบ ไอ้กบจะคิวสักหน่อยไม่ให้ไม่เป็นไรครับช็อตคืนมาดิช็อตคืนอืดโอ้โหโอ้โหมันพัดอัลต้านะครับช็อตนี้ damage เลยไม่โดนนะฮะโดนไปนิดหน่อย กั้นไว้ก่อนกั้นไว้ก่อนกั้นสายฟ้าไว้ก่อนนะครับทางเข้าแล้วก็ปั๊มเกาะใหญ่ให้เพื่อนเลยครับจังหวะนี้ เอ่อเรามีเกาะใหญ่นะครับ late game แล้วเราคอยปั๊มให้เพื่อนก็ได้นะครับ เหมือนเพื่อนเราบวกรัวๆ โอเคกบอยู่ใกล้ๆนะครับเสียงกบอยู่ใกล้ๆเหลือสองตี้น่าจะเป็นตี้กบกับตี้เรานะครับอุ้ยโอ้โห โดนหนักโดนหนัก มอลเทนเรดี้หรอนี่โดนไปสองโดนไปคู่เลยครับโดนไปคู่เลยไอตัวในห้องด้วยไอตัวในห้องตายปะวะไม่รู้นะครับวงบีบมาไปก่อน วงบีบมาไปก่อนขอกินยาแป๊บหนึ่งเสียงกบอยู่ใกล้ๆน่าจะเหลือกบตัวเดียวป่ะถ้างั้นอ่ะ เอาไอ้กบ วิ่งมาตวัดเราเข้าวงนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำให้เป็นกบไหมเลยมา ช็อตกบให้ไหมเลยนะครับ มาดิกบอยู่ไหนหนึ่งสามแล้วเองอะ ไหวเปล่า ไหวเปล่าจังหวะนี้หนึ่งสามนะ ไม่แน่นอนนะครับเราแอบเติมเลือดก่อน อืบช็อตไปดิติดช็อต <laughs> ติดช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์นี่ไงเรียบร้อย down อ่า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 แล้วก็ซ้ำนะครับเป็นอันจบเกมนี้ แชมป์มาเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเกมที่สองนะครับ เกมนี้ก็เหมือนเพื่อนเราจะเจอศัตรูนะครับ เราก็วิ่งตามไปช่วยเลยครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ วิ่งไปก่อน ไงบาคุโกเหรอ บาคุโกโดนไปดิเกาะแตกนะครับ กด Special Action ตัว อาร์ นะครับ แล้วก็ ว้าวนะครับ เพราะว่าเขาติดตัวขาวอยู่นะ นี่ก็ติดสายฟ้าไปดิ เรามีเคลือบสายฟ้าไว้ที่ตัวนะครับ มาอยู่ใกล้ๆก็ติดช็อตไป อันนี้นะครับ โทโดโรกิอยากจะหนึ่งหนึ่งหรอ นี่ไง เรียบร้อยดาวนะครับ skill สองเราโคตรแรงอ่ะบอกเลย เรียบร้อย แล้วก็พี่ซ้ำไวด้วย เก็บของครับ แล้วก็เดี๋ยวแวะเติมยาแป๊บหนึ่งนะครับ เติมเกาะก่อนนะฮะ นี่มาเติมตรงแถบเพื่อน ใครเข้ามาจะได้โดนแถบ อ่า ขอกรึบก่อน ขอกรึบก่อนเพื่อนรอแป๊บ มีซีเมนต์นะครับ มีซีเมนต์อยู่ อ้าว มีศพมา ใครมันแอบนอนอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยดีครับ อันนี้ตัวฟรีนะครับ มาจากไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเลยครับ โอ้โห ได้ตัวฟรีมาหนึ่งตัว เอาละ อุ้ยเพื่อน ไหวเปล่าเพื่อน ไหวเปล่า อีดะเหรอ ไออีดะเหรอ ไออีดะ โอ้โห มันเตะมั่วเลยว่ะ มันเตะยับเลยว่ะ เพื่อน เราก็ skill ไม่ค่อยโดนอีดะเหมือนกัน แต่ติดช็อต แล้วก็ตรงกลางไปก่อนเลยครับ นี่ดาวไปดิอีดะ อีดะ แล้วเราซ้ำเลย เราซ้ำเลยไม่สนบาคุโก ไม่สนบาคุโก ซ้ำก่อน ซ้ำก่อน ยังไงพุ่งไปไม่โดน โอ้โห ช็อตต่อครับ ช็อตต่อ แอบก่อน หลังกำแพงนะครับ แอบก่อน เฮ้ย เพื่อนเรา down อ่ะ ต้องไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ อยู่ไหนนะ ใครทำดาวเนี่ย ใครทำดาวเนี่ย เจ้าซีเมนต์ป่ะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรากินยาทีมให้เลยครับ กินยาใหญ่ทีมให้เลย นั่นไง จากข้างบนจริงด้วย บาคุโกนี่ว่า บาคุโกยังไง บาคุโกหนีเปล่า สู้เหรอ สู้เหรอ พุ่งมาไม่โดนนะครับ แต่ก็ช็อตไปดิ ช็อตไปดิ ช็อตไปดิ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดาว อ้าว เฮ้ย โอ้โห ไออีดะ กับไอหิน โอ้โห ซีเมนต์ปาทีกระจายเลยนะครับ ไม่เป็นไร กินยาก่อน กินยาก่อน รอบนี้กินเกาะเฉยๆนะครับ ขอกึบก่อนนะครับ โอ้ย ซีเมนต์มันปาแล้วกระเด็นเนี่ย น่ารำคาญมากเลยนะครับ อยู่ข้างในเปล่า ยังอยู่ข้างในเปล่า นี่ไงไอซีเมนต์ โอ้โห บาคุโกด้วย ไอ้บาคุโกเมื่อกี้นี่หว่าที่ดาว จึบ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  ดาวอีกรอบไป โอ้โห ยังนะครับ แต่ว่าเครื่องเราหมด โอ้โห กูเลือดหมด เลือดจะหมดแล้ว เกาะแตกไปเป็นที่เรียบร้อย กิ้งหลบ กิ้งหลบก่อน กิ้งหลบ แล้วก็ขอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ยังมีอีก ไออีดะ โอ้โห วิ่งดิครับ จ้ำดิ ขอกินได้ป่ะ ขอกินได้ป่ะ กินหมูให้เลยอันเนี้ย กินยาทีมให้เลย อยู่ไหนวะ นู่นนู่นบาคุโก เฮ้ย อย่าวิ่งมาตรงนี้ โอ้โห เกือบโดนยิง เอาละ พร้อม จังหวะนี้ ช็อตสายฟ้าแสนโว โอ้โหเราก่อแตกเลยครับโคตรแรงโดนอะไรก็ไม่รู้โดนอะไรก็ไม่รู้นี่ไงไอหมอนี่มันตามยับเลยครับนี่สวนดิตามเหรอตามเหรอตามมาก็ต้องเสร็จแบบนี้แหละครับ นี่ไงตามไม่ดูรุ่นเลยเอาล่ะแล้วจังหวะนี้เหลือสามตี้สุดท้ายนะครับยังไง สามตี้สุดท้ายในวงในเมืองนะครับตัวเราก็ค่อนข้างเก่งอยู่นะไม่ได้แบบแย่นะฮะในเมืองเอาละหืมมาดิช่องแคบช่องแคบก็โดนช็อตไป อีดะเหรอพุ่งไม่โดนเลยอีดะนี่พุ่งโดนยากมากนะครับตัวมันเร็วจัดเลยนะฮะ โอ้โหไม่เป็นไรแอบเติมยาก่อนแอบเติมยาก่อนได้โอกาสได้โอกาสแอบเติมยาโอ้โหเหมือนเพื่อนเราซ้ำนะครับซ้ำใครก็ไม่รู้โอเคครับออกไปเจออีกแล้วกูเจอมึงอีกแล้วไออีดะอือหือไม่ได้เล่นเลยครับพุ่งไม่โดนอีกแล้วโอ้โหนี่ไง กด Special Action ก่อนนะครับเคลือบสายฟ้าโอ้โหมึงไม่ติดช็อตเลยหรือไงวะ มาเตะเราเนี่ย จริงๆมาเตะเราต้องติดช็อตนะไม่ติดเฉยนะครับขอแอบเติมยาก่อน ขอแอบเติมยาก่อนอ้าวเหลือสองตี้เผลอๆเหลืออีดาคนเดียวเนี่ยใช่ปะเนี่ย เอาละ กินยากินยาให้หมดนะครับยาใหญ่ให้เพื่อนด้วย ยาใหญ่ให้เพื่อนด้วยนั่นอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเพื่อนแล้วเราเป็นตัวเดินดินกินข้าวแกงกันสองคนเลย ไม่เป็นไรโอ้โหมันเตะกูเหรอเตะเหรอนี่ไงทางช่องแคบโดนแล้วล่ะพุ่งโดนแล้วอ้าวแล้วมึงไม่ติดช็อตเหรอวะโอ้โหอะไรวะน้า ไอตัวนี้มันอะไรวะน้าทุกคนโคตรเร็วอืมกูวางที่พื้นเลย วางที่พื้นเลยอ้าวเรียบร้อยโดนสายฟ้าตายนะครับช็อตไปดิแสนโว ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็ได้แชมป์อีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับวงจบในเมืองนี้โคตรดี อ่า เย้ ตบมือสักหน่อยตบมือสักหน่อยโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าทุกคนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่ชอบใจล่ะก็ต้องกดติดตามอยู่ดีนะครับที่นี่เราเน้นบังคับนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย <chuckles>